สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม กับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม วันนี้ก็สิมีแนวทางเลขประจำวันเสาร์มาให้เด้อพี่น้อง เลขประจำวันเสาร์แล้วก็มีเลขวิ่งบน เลขวิ่งล่างครับผม มีเลขประจำวันเสาร์พี่น้อง ตารางประจำวันเสาร์มาฝากวันนี้ มากับเข่าพี่น้องเข่าทุกงวดครับผม เลขประจำวันครับผม ก็เลขวิ่งกับเลขวิ่งบน เลขวิ่งล่างนะครับผม งวดนี้มื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากครับผม งวดวันที่ 16 กันยายน 66 นี่ครับผม ใกล้มือสิออกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าจะได้เลขตัวใดครับผม เลขประจำวันเสาร์ เลขประจำวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็มี 8 8 7 5 2 4 แล้วก็ 1 6 นี่ครับผม เลขประจำวันเสาร์ ในกรอบนี้พี่น้อง เลขประจำวันเสาร์ นี่คือเลขประจำวันเสาร์เด้อพี่น้อง วิ่งล่าง วิ่งล่าง 8 กับ 9 วิ่งล่าง 8 กับ 9 วิ่งบน วิ่งบน 7 กับ 8พี่น้อง วิ่งบน7 กับ 8ของงวด 16/9 66เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเด้อครับผมดูให้เป็น เอาไปวิเคราะห์ครับผม เอาไปวิเคราะห์เอา ว่ามันจะตรงกับเลขที่ท่านชอบหรือเปล่า เป็นเลขวิเคราะห์เป็นเลขสูตรเด้อพี่น้อง เป็นสูตรคำนวณ ดูว่าจะตรงกับเลขท่านไหมถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งก็ยังไม่พลาดนะครับผมเลขวิ่งก็ยังไม่พลาด ทั้งข้างล่างข้างบน มาตามต่อพี่น้อง งวดนี้ จับคู่ จับคู่ มีเด่นอยู่นี่พี่น้องมีเด่นอยู่เนี่ย จับคู่จะ3คู่พี่น้อง จับคู่ให้3หาง ถ้าชอบก็จัดเด้อพี่น้องคัดกระผ่าน เลขเป็นสูตรคำนวณ บทสนับสนุนการเล่นการพนัน ทุกประเภทเด้อพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับผม ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็มีตามนี้ครับผมเลขประจำวันก็ นี่ครับผมเลขประจำวันเสาร์ออกวันเสาร์คือเก่าพี่น้องงวดก่อนวันเสาร์ งวดนี้ก็วันเสาร์ครับผม เด่น7 กับ 8วิ่งบน ครับผม วิ่งบน วิ่งล่างมี8 กับ 9ครับผม จับคู่บนครับผม ตัวเด่นครับผมจับคู่บน ตัวเด่น อันนี้เลขตารางเลขประจำวันครับผม นี่ครับผมตามขีดเส้นแดงเลยพี่น้อง ขีดเส้นแดงเนี่ยครับผม จับคู่ข้างล่างตัดเล่นเอาพี่น้องอยู่เนี่ย ตัดเล่นเอาเลขวิ่งยังไม่เคยหลุดนะครับผมเลขวิ่ง วิ่งล่างวิ่งบน ยังไม่หลุด เลขสูตรพี่น้องเลขสูตรคำนวณ ส่วนบนส่วนล่างก็เนี่ยครับผมวิ่ง8กับ9เมื่อกี้ได้7กับ8เอา8กับ9คือกันครับข้างบนแต่มันออกทั้งข้างล่างข้างบน8อยู่บน9ลงล่าง งวดนี้ก็ได้คือเก่าครับผมข้างล่างได้8กับ9ส่วนข้างบนได้7กับ8มันสิบ้าบ่พี่น้องติดตามเมืองครับผม ติดตามดู ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวนี้เป็น เลขประจำวันเลยครับ478นี่ออกไปแล้ว478เนี่ยออกไปแล้ว ก็เหลือ5อาจจะออกตัวเก่าก็ได้ครับผมเนี่ย ที่ผมขีด แต้มแดงๆให้นะครับผม ที่จับคู่ก็มีอยู่แค่นี้ครับผม6 3 2 7 3 2 9 3 5นะครับผม เลขจับคู่บน เนาะพี่น้อง กะ ตามนี้ครับผมเนี่ย เป็นสูตรคำนวณ เป็นเลขสูตรคำนวณพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้สูตรนี้เข้ามา3งวดติดๆแล้วครับผมเลข2ตัวครับผม สูตรนี้ครับผมเนี่ย3งวดติดๆครับผมเนี่ย53ก็เข้าครับผม53 82แล้วก็78 78งวดล่าสุด ตัวนี้ครับ นี่ครับผม ล่าสุด ว่ามันจะเดินต่อบ่พี่น้อง มาดูกัน ว่าวันที่16จะเดินต่อไหมสูตรบนสูตรนี้เข้ามา3งวดติดๆ3งวดติดๆแล้วครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง ก็ตามนี้นะครับผม ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง เป็นสูตรคำนวณเป็นเลขเพื่อเป็นแนวทาง ท่านที่ไหนชอบหรือไม่ชอบก็ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับผม ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับผมก็คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผมก็กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยเด้อครับผม ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ